แล้วก็พ่อแม่ของเจ้าสาวนะครับที่วันนี้ครับลูก ลูกสาวลูกชายนะครับวันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ถูกต้องถูกเท่าที่ควรนะครับถือว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับครับวันนี้วันมงคลสมรสก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับถือว่าทั้งสองนั้นนะครับก็มีแขกเหรื่อมากมายนะครับมาเป็นพยานและสักขีนะครับวันนี้ก็ถือว่าน่าภาคภูมิใจนะครับของทั้งสองครอบครัวนะครับ ครับการ อยู่คู่นะครับถือว่าชีวิตคู่นั้นนะครับก็เราจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันซึ่งกันและกันนะครับถือว่า วันนี้คู่บ่าวสาวนั้นก็ดูความเหมาะสมนะครับเหมาะสม หน้าตานะครับคล้ายกันมากนะครับก็เหมาะสมอีกอย่างหนึ่งคือวัยนะครับวัยวัยที่ว่าคือสมควรแล้วนะครับที่จะมีครอบครัวเพราะว่าดูแล้วถ้าคนเราเนี่ย การแต่งงานเนี่ยไปงานก็เยอะพอสมควรนะครับคือถ้า เด็กเกินไปเนี่ยถามว่าเท่าที่ควรนะครับ ไม่อยู่อยู่ไม่ทนนะครับจริงๆแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าทั้ง คู่บ่าวสาวเนี่ยเหมาะสมกันดีนะครับแล้วก็ทางชายก็เป็นราชการด้วยเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของครอบครัวทั้งสองครอบครัวนะครับสุดท้ายก็ขออวยพรให้ทั้งคู่บ่าวสาวและทางครอบครัวและพี่น้องทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านตลอดปีและตลอดไปครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านนายกท่านนายกบอกว่า เหมาะสมทั้งหน้าตาคล้ายๆกันแล้วก็วัยอันนี้ถูกต้องครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางที อายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยยังหางานทำไม่ได้ มีเมียมีผัวกันแล้ว <laughs> นายกบอกว่าอันนี้เขามีงานมีการทำกันแล้วนะครับก็ ถูกต้องครับถูกต้องเพราะว่า ก็อย่างที่ว่าเดี๋ยวนี้มัน ไม่รู้รีบอะไรกันนักหนา ยังบางทียังไม่ทันได้ดูใจกันเลยก็อยู่ด้วยกันแล้วนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับคงจะเป็นอย่างนั้นเนาะนายกเนาะ